เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการ ภิกขุทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้8ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อม ถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่า เป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นยามามีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นดุสิตมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นนิมมานรดีมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นพรหมกายิกามีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตปราศจากราคะ ภิกขุทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้แล